มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับทิดเกียรติมาแล้ว มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา เงินส่วนต่างประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวงวดที่ 11 ธ.ก.ส.พร้อมจ่ายแล้วครับ รับสูงสุด 53,191 บาท สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่าน พบกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพร้อมกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือเก่าครับ พี่น้องครับ คลิปนี้เจอกันนะครับในวันเสาร์ที่ 25 ธันวาคม 2564 กับผมก็ยังมีข้อมูลหาข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ เป็นข้อมูลข่าวสารนะครับ โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวรอบที่ 1 ซึ่งมีการเคาะราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาแล้วครับ งวดนี้เป็นงวดที่ 11 แล้ว ซึ่งพี่น้องชาวนาครับ แจ้งเก็บเกี่ยวนะครับ ระหว่างวันที่ 17 ถึง 23 ธันวาคม 64 นะครับ อยู่ในงวดที่ 11 ส่วนพ่อแม่พี่น้องนะครับ จะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างตันละจักบาท ไร่ละจักบาท รวมถึงราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะครับ ที่ทางคณะอนุกรรมการเพิ่นได้ประกาศออกมาในงวดนี้ งวดที่ 11 เป็นจักบาท ติดตามข้อมูลไปพร้อมกันครับ สำหรับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างราคาให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2564/65 รอบที่ 1 งวดที่ 11 ที่พี่น้องชาวนาครับ พี่น้องเกษตรกรแจ้งปลูกข้าวนะครับ และระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว ระหว่างวันที่ 17 ถึง 23 ธันวาคม 64 หนึ่งครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ 11,200 บาท 61 สตางค์ พี่น้องได้รับเงินชดเชยส่วนต่างอยู่ที่ตันละ 3,799 บาท 39 สตางค์ สอง ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ครับ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ตันละ 10,867 บาท 60 สตางค์ พี่น้องชาวนาได้รับเงินชดเชยส่วนต่างอยู่ที่ตันละ 3,132 บาท 40 สตางค์ สามครับ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ 9,936 บาท 67 สตางค์ ได้รับเงินชดเชยส่วนต่างอยู่ที่ตันละ 1,063 บาท 33 สตางค์ สี่ครับ ข้าวเปลือกเจ้า ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ตันละ 8,154 บาท 29 สตางค์ ได้รับเงินชดเชยส่วนต่างอยู่ที่ตันละ 1,845 บาท 71 สตางค์ และสุดท้ายครับ ข้าวเปลือกเหนียว ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ตันละ 9,316 บาท 15 สตางค์ พี่น้องชาวนาได้รับเงินชดเชยส่วนต่างสำหรับข้าวเหนียวครับ ตันละ 2,683 บาท 85 สตางค์ ครับพี่น้องครับและนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารสำหรับคลิปนี้ที่กับผมนำมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเป็นการเคาะราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวรอบที่1งวดที่11แล้วครับพี่น้องครับที่พี่น้องชาวนาแจ้งเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่17ถึง23ธันวาคมนะครับพี่น้องอยู่ในงวดที่11ซึ่งได้รับสูงสุดนะครับสำหรับข้าวหอมมะลิ 53,191 บาทนะครับสำหรับพี่น้องที่มีนานะครับ39ไร่หรือว่ารับสูงสุด14ตันนะครับ 53,191 บาท หลังจากนี้3มื้อนะครับที่ทางคณะอนุกรรมการเพิ่นได้ประกาศราคาแกนกลางอ้างอิงออกมาทางธกส.ก็จะเริ่มเตรียมข้อมูลนะครับ3มื้อนะครับจะเริ่มโอนเงินให้พี่น้องชาวนาสำหรับงวดที่11จากนั้นก็ขอเป็นกำลังใจพี่น้องชาวไร่ชาวนาทุกท่านให้ได้รับการโอนเงินการเยียวยาจากทางรัฐบาลกันทุกผู้ทุกคน ก็สำหรับพี่น้องนะครับว่าเมื่อคลิปนี้แล้วที่เห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้ทำคลิปนี้ด้วยครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะฝากนำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พบกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ